สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Pakorn Channel แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือช่องทิวลิป Channel นะครับ ไหนขอเสียงหน่อย
เย้
โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น Ep สองกันไปเริ่มเลย
ไป
<laughs> ทิวลิป save เลย
ต้องต้องโดนสีแดงมั้ยหรือว่า อ๋อ
เออเออเออไปไปไป
เซิร์ฟว่ามีแค่เราสองคนเหรอ
<laughs> ก็พี่ซื้อเซิร์ฟส่วนตัวฟรี
อ๋อ
นี่อะไรเนี่ยโอ้ยง่ายมาก อันนี้เป็นด่านเกี่ยวกับการทรงตัวนะจ๊ะ ห้ามเหยียบสีแดง เอ้า <laughs> มามา
อีกอะ
เอ้า <laughs> ทิวลิปต้องสติขึ้นไปเลยทำไมต้องเฉียงอย่างนี้ด้วยเนี่ยเรียบร้อยกระโดดขึ้นวงกลมเลยเหมือนลูกบอลวิทยาศาสตร์ น่าจะห้ามเหยียบ อันนี้ห้ามเหยียบอะไรเนี่ย ห้ามเหยียบคราบเหรอ อ๋อ น่าจะใช่ ได้ด่านนี้เดินได้ชิวๆเลย อันนี้ห้ามเหยียบอะไร อ้าว
ง่าย
ขึ้นไปเลย กระโดดลงไป อ้าว เดินชิวไปหน่อยขอโทษ ได้แล้วไปเลย
เกือบตก
อันนี้ก็ง่ายนะ อันนี้ห้ามเหยียบคราบเหมือนเดิมมั้ง ซิกแซกซิกแซก โอ้ยไอติม ใช่ทางนี้ปะเออใช่
อันนี้ห้ามโดนนี่ใช่ไหมห้ามโดนได้ อันนี้ก็ง่าย
พอโดนได้เหรอ แต่ถ้าโดนไม่ได้นี่คือยากเลยนะ ตอนนี้แสบตามาก
ๆห้ามโดน อันนี้ห้ามโดนไอ้ม่วงๆโอเค
จริงเหรอ ไปเลย เจ็ดสิบสี่แล้ว แป๊บเดียว เอ้า ทิวลิป โอเคมา
อืม ยัก
เอ้า ไปอีกแล้ว สู่สวรรค์ รัฐบาลทำอะไรอยู่ ทำไมปล่อยให้ทิวลิปตกอย่างนี้ อ้าว ทิวลิป
<laughs> เกียร์สีแดงเหยียบได้
เออพี่ก็ตก
อ่ะไอ้สีฟ้าข้างล่างห้ามโดน
อะ ต่อยาวๆ อุ๊ยอุ๊ยเข้าปาก เข้าปากเด็กชายคนหนึ่ง
อันนี้อันนี้นั่นยาก
ที่เขา
มันมืด
เราเป็นแบคทีเรียในฟันเขาหรือเปล่า
ตัวเขายังใหญ่ ตัวเขาใหญ่กว่าช่อเล็ก
ใช่ แล้วมันหายด้วยนะตอนเหยียบ เออ เออผมร่วง อันนี้อะไรเนี่ย โชว์รูมรถเหรอ เออตาย
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่ นี่ห้ามเหยียบอะไรเนี่ย น่าจะห้ามเหยียบน้ำเงิน หนึ่งร้อยเลย ที่ท้าทายมาก เอา <laughs> เอาเอาเอาตายคือต้องรอให้มัน
มันจะล่องหน
มันง้ออะอะไรอย่างเงี้ยมันง้ออะ
อะ
กระโดดข้ามไปเลยก็ได้กระโดดรัวโดดยาง
เอา ทิวลิป
ต้องวิ่งไป
เออตายแล้ว
ไปให้ถึงกี่ด่านนะ
เดี๋ยวสิบนาทีจบคลิปเลย ตอนนี้เก้าอยู่ นี่อะไรเนี่ย อุ๊ย อันนี้อะไร ป๊อปอีท กดได้ไหม เอ๊ะ ตก ตอนนี้นะคะทุกคน ทิวลิป ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังเดินขึ้นไปข้างบน ทิวลิปยาดิ โอเคมาจบคลิปตรงนี้ ทิวลิปมานี่ก่อน โอเคงั้นเราก็ต้องขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทิวลิป บ๊ายบาย
บายบ๊ายบาย